สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม ไอ้นี่นะโบลอส UR นะครับเอ้ยสุ่มไม่มีหินอะไรเลยใช่ไหมโอ้โห โอ้โห ไม่มีหินอะไรเลยนะ แต่ร่างแรกมันไอ้นี่อยู่แล้วนะ ก็มีตั๋วอยู่ ของ IDFC นะครับวันนี้ก็มีตั๋วอยู่ 194 ใบนะ รอดูนะครับ Easy มือทอง หรือว่าจะเป็น Easy มือเกลือ ก็รอดูกันได้เลยเสื้อใน Easy มือทองปะสวัสดี ผมสุ่มบัวไป 90 ใบ พี่ลองดูกระเป๋าดูดิ หินปลุกตื่นอะได้เหลืออีก 90 ได้ลูกแก้วก่อน120ใบแต่หินไม่ออกสักอัน มาทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตรีบสุ่มกันเลยนะครับ ก็มีตั๋วอยู่ 194 ใบ แต่เราจะขอ ลองดวงก่อนนะ เดี๋ยวนะ มันมี ลูกแก้วปลุก ลูกแก้วไป มีลูกแก้วปีศาจ2แมวเดี๋ยวมันจะไม่ขัง เดี๋ยวมันจะไม่ขัง ไป เมทัลไนท์ SR บวกกับอะตอมิก SR บวกอาวุธ3ดาวตัวไหนดีสุดเมทัลไนท์นะครับผม ในเมตาโบลอสในเมตาโบลอส ก็ เมทัลไนท์ก็ยังดีนะ แต่เห็น เอาอะตอมิกมาเล่นแท้งได้สำหรับเมตาโบลอสมาทุกคน ก็ อย่างน้อยก็รีบออกไอหินปีศาจนี่มาก่อนนะ เพราะว่าไม่มั่นใจในดวงตัวเองเลย มา เชื่อใจในมืออีซี่มือทอง ไป กดไป รอบแรก ใส่ตะมาต่อยไป แน่นอนนะ ไม่ออกอยู่แล้ว รอบแรกอะ่ะ ต้องเป็นลุ้นโลที่2เพราะว่าผมออกโลที่2บ่อย เกลือดี ถ้าผมสุ่มให้คนอื่นอ่ะ มันจะดวงดีเว้ย ผมจะเกลือแบบพวกตัว เอ้ย ตัวอะไรล่ะ ตู้ตัวแดงไว้แต่ว่าตู้ตัวดำผมจะไม่เกลือ เชื่อใจในตัวผม <laughs> ไม่ใช่ดีตัวเองนี่คือแบบหวั่นๆอยู่นะ ม่วงมาเน้นๆเต็มคาราเบลเป็นตัวอะไร ปึ๊บ เป็นบอลทองซะด้วย ไป ได้มา2เศษนะตะกี้ ไปกดข้ามอุ้ย จะกดข้ามแต่กดสุ่มมันต้องมาแล้ว เฮ้ยยังสีม่วงอยู่ว่ะรอบที่3หน้านี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอึ๊บ เฮ้ยนี่ไงสายพลังมันต้องมาแล้ว รอบที่4คือมันต้องมาแล้ว180ใบ SR ออกตัวเดียวยัง <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ออกให้ไปกดข้ามโอ้โหไม่มีกระตองกระตุกอะไรเลย เฮ้ยลืมไปว่าหินปลุกตื่นมันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมมันไม่ใช่สีทองใช่ไหมอ๋อแปลว่าเราอุ้ยเราก็ได้ลุ้นทุกรอบพอดี <laughs> แปลว่าเราก็ต้องได้ลุ้นทุกรอบพอดีเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสีทองนี่หว่า ดูหัวร้อนแล้วผมเกลือมากเลยครับโดนไป180ใบ เฮ้ย180ใบก็การันตี อย่างน้อยก็การันตี <laughs> มันอย่างน้อยก็การันตียังไงวะเนี่ยไป รอบที่50 easy สรุป2,800ใช่ปะเดี๋ยวให้สุ่ม2,800ผมว่าดีกว่าคุณ เผื่อได้เผื่อได้แต่ว่าถ้าจะเอาแบบ งบประหยัดจริงๆเอา 1,800ก็ดีแต่ว่าต้องรอ7วันนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย เฮ้ย easy มือทอง ครับน้องๆ แต่ว่าลูกแก้วอยู่ไหน <laughs> ไม่คือตอนเนี้ย ควรจะดีใจใช่ไหม ไม่ดีใจเลย <laughs> คือไม่ดีใจเลยตอนเนี้ย โอ้โหมันออกโลที่เท่าไหร่วะเนี่ย ถ้ามีหินปีศาจไว้รอนะบอกเลย เน้นๆน่ะ ออกโบด้วยไงประเด็น ดีครับสวัสดีคุณปันด้วยนะครับผมออกโลที่เท่าไหร่ขอดูก่อนนี่60โลนะเนี่ยโอ้โหไอดีหลักแม่งอยากกดสุ่มเลยวะ <laughs> ไอดีตัวเองแม่งอยากกดสุ่มเลยวะ ไป ยังไงเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ให้สุ่มละดวงหมดอะไรวะนะ มา ไปแต่ว่าผมอยากได้ลูกแก้วไอ้นี่มากกว่านะลูกแก้วปีศาจกูเริ่มสักจะกังวลกับลูกแก้วปีศาจละ มันจะกุดเพราะลูกแก้วปีศาจเนี่ยผมอยากให้ได้อุ้ยอุ้ยมิดพื้น ใช่หรือเปล่า เฮ้ยโอ้โห กระตกกระจายตลอดเลยลืมไปมันไม่ใช่สีทอง ลูกเตะราชัน ก็แน่นอนนะมันเป็นบูลอสอยู่แล้วนะสำหรับอันนี้ โอ้โหมาอย่างที่ เหมือนผมเลยได้ลูกแก้วแต่ไม่ใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยเริ่มหวั่นแล้วอยากได้ลูกแก้ว <laughs> คืออยากได้ลูกแก้วแล้วอันนี้คือรอบที่80ป่ะ เราไม่สนใจแสงอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นแสงสีฟ้าอยู่แล้วนะ ตะกี้ยังตกใจไง เดี๋ยวนะ อุ้ย90แล้วนี่ว่า เดี๋ยวมาไปเติมแป๊บจัดไปอันนี้รอบที่100นะครับทุกคน ไป ปึ๊บต่อยไป แต่มันเป็นแสงสีฟ้าอยู่แล้วไงเราต้องลุ้น ต้องลุ้น โอ้โหไม่น่า <laughs> ไม่น่าแล้ว ไม่น่าแล้ว ไม่น่าแล้วอันนี้รอบที่110ใบ110ใบ ตอนนี้ลุ้นอยู่ตอนนี้ คือลุ้นและเริ่มลุ้นและ ลุ้นระทึกอ่ะ เริ่มกังวลแล้ว <laughs> อีซี่เริ่มกังวลแล้วใครเข้ามาฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับผม กดข้ามไปเฮ้ย จะกดข้ามแต่ตัวเองแม่งกดไอ้นี่อีกเละต่อยไปอีกเละเพราะมันดูแสงไปมันก็เท่านั้นน่ะทุกคน แสงมันไม่มีเอ้ยโอเค โอเคละอย่างน้อยก็การันตีละยังไงก็ได้ละ180ใบยังไงก็ได้ละ <laughs> พอแบบเราได้หินปลุกตื่นอะแต่ว่าเราไม่มีหินปีศาจอะผมกลัวมากเลยกลัวมันจะแบบ จะไม่ได้หินไอ้นี่ไงจะไม่ได้หินปีศาจไง ฟึบฟึบ รอลิสแมนต่อฮะ ลิสแมนก็รับเติม mobile เหรอเพิ่งรู้เนี่ยพรุ่งนี้ผมได้เข้าค่าย พรุ่งนี้วันอะไรวะวันศุกร์ปะเฮ้ยวันศุกร์แล้วอะผมจะได้หยุดเรียนแล้วนี่วะโอ้โหมาอีกแล้ว <laughs> กะจะให้อัพ5ดาวเลยเหรอ ใครไปเข้าค่ายก็สู้ๆนะครับผม ไม่รู้หรอกว่าเข้าค่ายมันเจออะไรบ้างนะ เพราะว่าที่เราไม่มีไง part 2ไปโอ้โห เฮ้ย ผมว่าได้นะเนี่ย ได้ลูกแก้ววงกลมมาอีกลูกนี่คือเรียบร้อยนะเนี่ย จะได้อยู่ปะ เฮ้ย เขามี190กว่าใบใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิดกดข้ามไปเลยนะ ยังไงก็โดนการันตีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ยังไงก็โดนการันตีอยู่แล้วนะตอนเนี้ย เราก็ยังจะมาสุ่มเกริวกันชุบด้วยนะสำหรับ เซิร์ฟเวอร์อเมริกา มาลูกเอ้ยรอบสุดท้าย สวัสดีครับสวัสดีสินไทยด้วยนะครับผมก้อนใส่ลูกแก้วมารู้เลยโลนี้ลูกแก้วมาแน่นอน อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า มาทุกคนกดรับไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ได้พอดีลูกแก้วนี่เหลือด้วย ต้องใส่ ของที่มันขังๆก่อนตอนนี้ ก็คือโบลอส เอ้ยอย่างที่โอ้เป็นรูปร่างที่โคตรจะเท่แต่ผมขอปิดคนก่อนได้ไหม คนบนจอเนี่ย ไม่อยากให้มันเดินเยอะมันกระตุก เราก็เอ้าเรายังไม่ปลุกตื่นนี่ว่า <laughs> จะได้มาได้ยังไงเนี่ยเรายังไม่ปลุกตื่นเลย UR นะเอ้ยหลังจากที่ ไอ อะตอมิกนะอะตอมิก UR มานะเหมือนจะเป็นโกเคสึ UR มานะแม่งหลุดมาได้ไงไม่รู้ 6,000 เพชรขอก่อนการันตีเด้อโอ้โห <coughs> ไม่รู้ดวงจะดีแบบนั้นหรือเปล่ากระบองเหล็ก UR มาวันไหน วันที่เท่าไหร่ครับ น่าจะเดือนหน้าปะ ถ้าเดือนหน้าไม่ใช่ปู่บอมก็น่าจะกระบองเหล็กครับผมก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนมาก่อนนะ ดิสแมนรับเติมแค่เซิร์ฟไทย ID ผมเซิร์ฟนอกอ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยเลย อืด ตุบ เอาตรงๆนะแยกไม่ออกอาวุธ3ดาวกับ <laughs> ไม่ใช่อาวุธ3ดาวเนี่ย อะแล้วลิสแมนไม่รับเติมเซิร์ฟนอกด้วย มันเติมไม่ได้เหรอเซิร์ฟนอกสมมติว่ามันเป็นเซิร์ฟนอก เอาเข้าตรงนี้ปะ เวล80เวล77รีโบลอส มีการ์ดรีปะนะ เอาชิบหายแล้ว โบลอสไป เราจะรีโบลอสนะ รีเลยไหมอันนี้คือรีเลยไหม เพื่อนผม140ใบได้อู้อันนี้เกินไปพี่ปั้นให้ผมด้วยนะจัดไปครับพี่ขอรีเลยนะอันนี้ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้อันนี้อยู่แล้ว ข้ามไป เราก็ต้อง เอาของจากโบลอสล่าง SR SSR นะพูดผิด มาใส่ให้ UR สิครับผมแล้วก็จะไป เอ้ยได้อยู่ ได้โอ้ไม่ถึง4ดาวแฮะ ได้3ดาวโอเค โอเค ก็ปั้นน่าจะได้แค่นี้แหละทุกคนเพราะว่า การอัพดาวก็ยังไม่มีนะก็เป็น พลัง1 ล้าน ตอนนี้3ดาวเหลือง2ดาวม่วงนะตอนนี้ก็ ยังไม่ถึง4ดาวเหลืองนะแล้วก็ skill ก็ limit 16 level skill 84ประวัติก็ปลดไป2ปลุกตื่น2ดาวม่วงแล้วก็ทักษะก็ฟาร์มนิดนึง ส่วนการ์ดก็ เอ้ยการ์ดอะไรอะไอเทมเฉพาะ2ตราเฉพาะ2ของก็ใส่เป็นเน้นเป็นเลือดแล้วก็ ของก็ <laughs> ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ มา ขอลองหน่อยละกันขอลองโบลอสหน่อยละกันขอจัดทีมก่อน ขอจัดทีมปูบอมไม่ต้องใส่ต้องใส่สายพลังอีก1ตัว ชิบหายแล้วในทีมไม่มีสายพลัง เอาไงเป็นงั้นล่ะ เอาคิงใส่ไปอ่ะ โอคิง เน้นเป็นสายเน้นเป็นฝั่งปีศาจหรอ ไม่มีเลยมีฝั่งฮีโร่เน้นๆเอาซอมบี้แมนใส่แทนปูบอมน่าจะมีประโยชน์มากกว่า โอเค เหมือนจะมีแบบพวกลินหลินปะที่ตัวมัน เหมือน buff อะไรสักอย่างเนี่ยลินหลิน ลินหลินขอเป็นลินหลินดูซิลองเอาลินหลินน้องลินหลินมา น้องลินหลินอยู่ไหนอะ น้องลินหลินปึ๊บ แบบนี้แล้วกัน ลองดูเลือดนะว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่ามา ขอลองในจับคู่ตรงนี้แล้วกัน กดมา ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวหรือเปล่านะ10 ล้านเหรอ โห นี่5 ล้านพลังเท่าๆกันคนนี้10 ล้านแต่ไม่มีคอแต่ว่าคนนี้5 ล้าน เรายังไม่ได้ใส่คอเรายังไม่ได้เปลี่ยนทีม แล้วก็น้องลินลินอยู่ไหน เราใส่น้องลิน น้องลินลินต้องอยู่ หายากเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว ตาลายไปหมดแล้วมันเนี่ยน้องลินลินน้องลินลินกรอบอะไรอ่ะ ยังไง โอ้ยอยู่ใกล้ก็ไม่บอก ก็ให้หาตั้งนาน อ่ะ ขอเป็นแบบนี้ละกัน น้องลินลินอยู่นี่โอเค มา ขอดูสักรอบหนึ่งละกัน ขอปิดเสียงเพลงก่อน เปิดแอนิเมชันเพื่อความเหล่ท่อ โซนิกฝั่งผมได้เปิดก่อนนะฝั่งสีเงาอาวุธ3ดาวสุดรอเทปาดไป2,700,000 damage นะแล้วก็ซอมบี้แมนก็สะบั้นแขนไล่โจมตีไปยังตอนนี้ยังไม่ได้ดูเลือดนะครับเนี่ยเลือดเหมือน ของ ไอ ซุยริวมันจะเพิ่มเยอะกว่าคนอื่นนะบวก7ป่ะตะกี้ คูณ7ป่ะตัวอื่นไม่ถึงใช่ป่ะ เนี่ยคูณ7เนี่ยอุ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้แมนคูณ9ชิบหาย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกเหมือนบอกว่าลินลิน buff ให้ไม่ใช่หรอกต่อยไป15 ล้าน damage ต่อยไปอีก15เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูลอส โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยบูลอสกูจะได้เสิร์ชสายไปนะปืนใหญ่คำรามถล่มดาวยิงไปปืม ปืม10 ล้านนี่ใส่สาย HP นะเนี่ยเวอร์ วีริวเข้าสวนขึ้นกลับมาตายหมดนี่ไม่เอานะโอ้โหเดี๋ยวกูว่าหมด52 ล้าน30 กว่าล้าน10 กว่าล้าน <laughs> รับยังไงก็รับ damage ซูริวไม่ไหว โอ้โหโคตรแรงเลยซูริวพุทธ3ดาว <laughs> เฮ้ยมันรีวิวคอจริงปะเนี่ย โอ้โหโดนต่อยทีเดียวหายล่วงหมดเลยอะขออีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งยังไม่ยอมยังไม่ยอม เหมือนเราจะได้เปรียบนะ <laughs> พอโดนซูริวสวนขึ้นกลับมาแม่งหายหมดอะ มาโซนิกฝั่งสี่เงาเหล่าสี่ทิศไปอีกรอบปั๊บ4,300,000 damage นะทุกคนเม็ดแทบจะหมดนะเอ้ยไม่ใช่เลือดขาวแทบจะหมดนะแล้วก็ซอมบี้แมนยิงไปนะแล้วก็ฝั่งสี่เงาไปอีกแล้วเป็นการไล่โจมตีนะโอ้โห 7,000 damage เข้าปะนะ ซูริวเขาได้ไล่ต่อยมานะ พายุข้างปื๊บอู้26 ล้านไปเลย แล้วก็จรวดอันลอย2,300 damage นะรัวแขนโอลมาดมา เขาน่าจะใส่ไล่โจมตีให้ฝั่งฮีโร่นะ ส่วน ID ของ FC ก็ น่าจะใส่ให้ไอ้นี่ อุ้ย แต่เขาสุ่มเอาอาวุธ3ดาวโซนิกกันหมดเลยแฮะ แล้วก็หมัดมังกรหืดเวหาต่อยไปปาบ10 ล้าน ต่อยไป30 กว่าล้าน ต่อยไป10 กว่าล้าน โบลอสยิงปืนใหญ่คำรามถล่มดาวเอาวึม100,000แล้วนะ โอ้โห บอกเลยถ้าโดนซุยริวสวนมาตายหมดนะรอบนี้ ตายไม่น่าจะรอด เพราะว่า damage ไม่ได้แรงขนาดนั้น โอ้โหขนาดไม่ได้แรงนะเนี่ย ซอมบี้แมนยิงธรรมดาไป ซุยริวก็เพิ่มเม็ดเต็มมาซุยริวหมัดมังกรเหิดวีหาต่อยไปอีกรอบหนึ่ง15 ล้าน damage หรือ1,500,000แต่กี้ดูไม่ทัน5 ล้าน damage โอเคแล้วก็สะบั้นแขนยิงไปปึ้มฮิวเลือดกลับมา แล้วก็ฝั่งเขาไล่โจมตีมา เอ้ยโอ้อันนี้สนามแรงบิดเอ้ย rune ใหม่ปะ ผมยังไม่ได้เลย นี่ได้แล้วเหรอได้ง่ายจังอะ <laughs> ทำไมผมยังไม่ได้เลยวะ ซุยริวหมัดมังกรเหินเวหาต่อยมา10 ล้านต่อยมา10 ล้านละข้างหลังอีก12 ล้านต่อยมา13 ล้านโอ้โหโบลอสนอนทิ้งเตี้ยงเลยศึกระหว่างซุยริวกับซุยริวจังหวะนี้ ซุยริวหมัดมังกรเหินเวหาต่อยไป1.6 ล้านอย่าบอกนะไม่ติดกระดูกหักสีทองเรียบร้อยไม่ไล่อตินะชิบหายเลย แต่ว่าเลือดเรายังคูณ11อยู่นะทุกคนยังเวอร์อยู่ยังเวอร์อยู่หมัดมังกรเหินเวหานภาพายุสักอย่างต่อยไปโอ้โหเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ ยังมันแปลกๆ <laughs> ผมว่ามันแปลกๆผมว่าหมัดมังกรเหินเวหาไปสวนคืนกลับไปดิ ผมว่ามันแปลกๆผมว่ามันไม่ใช่แล้วเคนชานาแล้วแบบเนี้ย แล้วก็ซอมบี้แมนสาบานแค้นคืนกลับไปนะทุกคน ผมว่าแพ้ ผมว่าแพ้แน่เลย ไม่น่ารอดแฮะ ต่อยไป ซุงดอดิรอซุงดอดิรอโอเค ไม่รอดตะกี้เลือดยังคูณ10 17 11อยู่เลยโดน <laughs> โอ้โหมันต้อง เนี่ย <laughs> มันต้องปั้นซีริวสุดกว่านี้นะเอ้า เอ้า อีหยังวะ <laughs> อีหยังวะ เอากะแพ้แล้วนะตะกี้ ผมคือกะแพ้ไปแล้วนะ เอ้า เกลือจัดไม่ติดกระดูกเลยใช่ แต่ตะกี้ผมกะแพ้ไปแล้วนะแต่มันไม่แพ้เลยมันไม่แพ้เฉยงงเลยทีนี้ เพราะว่าตะกี้มันเหลือแค่คูณ2ไงแล้ว damage ของเราแบบ แล้วเขาเหลือเม็ด gem อย่างเยอะ มาคนนี้ไม่มีคอนะ ฝั่งซีอุ้ยแต่ว่าเขาได้เปิดก่อนแฮะ ฟูโยไคฮินาเตะ ก็ฟูบุกิมาปึ๊บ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 3,900,000 damage แล้วก็สะบันแขนเอาฟึมฟึมฟึมเรียบร้อย แล้วก็ฝั่งสีเงาเหล่าสี่ทิศ ไป แล้วก็ฝั่งสีเงาเหล่าสี่ทิศเหมือนกันส่วนขึ้นกลับมาไม่เข้าแฮะ ก็ฝั่งสีเงาเหล่าสี่ทิศไปอีกโอ้โห บางทีฝั่งสีเงาเยอะจนเหนื่อยนะเนี่ย <laughs> ยิงเอนจินมา ลบลูกไฟไปอีกโอ้โหได้ออกแค่ตัวเดียวบูลอสกูไม่ได้ออกอันติ อีก แล้วก็ ฟูบุกิ ไล่อันติมานะเอ้ยทัตสึมากิไม่ได้ออก ฟูก็ได้ไล่โจมตีธรรมดามาแล้วก็ ซุยเร็ว หมัดมังกรเวหาเหินเหินเวหาต่อยไป10 ล้าน damage แล้วต่อยแถวหลังไปอีก29 ล้าน damage โอ้โหแต่โบลอสโอ้โหได้ตีธรรมดาก็ไม่ตายเนาะ ซอมบี้แมนเขาก็ยิงธรรมดามาส่วนซอมบี้แมนผมยิงธรรมดาไป โซนิกของฝั่งผมก็ได้ฝั่งสีเงาเหล่ากระบาลของ ทัตสึมากิไป1,800,000 damage นอนทิ้งเตี้ยงไปแล้วก็สะบั้นแขนการไล่โจมตี ไปใส่ ซอมบี้แมนของเขายังไม่ตายแล้วก็ฝั่งสีเงาเหล่ากับบาน บาคุซันไปอีกนอนทิ้งเตี้ยงแล้วนะแล้วก็โดนรูนใหม่ไปเรียบร้อยไม่ดับไม่ดิ้นเลย เรียบร้อยครับทุกคนจบ จบเลย จบ